ทำไมเขาจะต้องทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นด้วยก็ไม่รู้ เออเออเออผ่านปะ แวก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  ไอ้ what the แมว ยา มันไม่ผ่านนักตี ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะไปเล่นแบบผจญภัยหนีน้ำท่วมกันอีกนะฮะซึ่งอันนี้นะฮะเป็นภาคที่สองซึ่งมันจะยากกว่าเดิมเยอะมากได้ดูภาคแรกกันไปแล้วใช่ไหมเอออันนั้นมันง่ายฮะแต่บอกเลยฮะว่าอันนี้เนี่ยฮะยากกว่าเดิมเยอะมากฮะซึ่งแบบนี้ฮะสร้างโดยคนที่ชื่อ Deathmine นะฮะ User ไอ ดี ตามนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยฮะนี่ฮะ map Escape สองฮะซึ่งดาวน์โหลดโอ้ยังน้อยอยู่เลยเพราะอะไรฮะคือมันก็ยังเป็น map ใหม่อยู่เห็นป่ะฮะ map ใหม่มากเลยซึ่งมันจะเป็น map แนวกระโดดฮะคือเราจะต้องกระโดดไปตามจุดต่างๆซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราตายเราก็ต้องเริ่มใหม่นะฮะก็เป็นอะไรที่อาจจะแบบหัวร้อนนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรเลยฮะโอเคฮะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันซึ่งเบื้องต้นเนี่ยฮะเราได้อะไรมาเนี่ยเอ่อมันคืออะไรเนี่ย เอ่อมันน่าจะบั๊กมั้งฮะคือมันอาจจะไม่โหลด item โอเคฮะอันนี้เป็น shop ก็ขอฮุบเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้ก็เป็นอาหารทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเฮ้ยน่าสนใจนะฮะแล้วนี่อะไรฮะ ปฐมพยาบาล โอเคฮะแล้วอันนี้ก็คือไก่อันนี้ก็ทำให้เราวิ่งเร็วใช่ไหมโอเคครับเขาให้ไก่เรามาเยอะขนาดนี้ผมว่านะเราจะต้องวิ่งกันแบบเยอะมากๆเลยแหละฮะซึ่งแน่นอนฮะถ้าเกิดสมมุติเราตกทีเดียวเราก็จะตายนะฮะว่าแต่ว่าอะไรเนี่ย ดาวน์โหลด เจ็ดพัน กว่าครั้งซีซั่นสามจะมานะฮะสร้างโดยเดซมายขอให้โชคดีคุณมีแค่เพียงหนึ่งชีวิตเท่านั้นดังนั้นระวังตัวด้วยโอเคฮะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะซึ่งเราจะเริ่มกันตรง นี่อะไรกันเอ่อ โอเคครับเจอปุ่มแล้วขอโทษ ก็แบบเอ๊ะมันเริ่มตรงไหนอะไรอย่างงี้โอเคครับเรามาเริ่มกันตรงนี้เลยนะครับหนึ่งสองสามเย่ โอเคครับด่านที่หนึ่งฮะซึ่งอย่างที่บอกฮะเรามีแค่เพียงหนึ่งชนิดเท่านั้นเราต้องหาทางขึ้นไปก่อนที่น้ำจะขึ้นมาฮะโอเคครับผมเจอทางขึ้นแล้วฮะเราขึ้นไปกันได้เลยครับเย่เย่โอเค โอ้ no <laughs> ทำไง ไม่ โอ้โหน้ำมาแล้วทำไงอ่ะไปไหนอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอ่อช่วยด้วยครับแมวติดเกาะครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยบ๊ายบาย แวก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 อุ๊บอุ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ no เนี่ย ยังไม่ได้จะทำอะไรเลยเนี่ย ผมลืมอะไรไปหรือเปล่าคือพื้นที่กระโดดมันค่อนข้างไกลแล้วเรากระโดดไปไม่ถึงแล้วเราจะเล่นกันได้ยังไงใช่ปะ ผมว่าผมต้องลืมอะไรสักอย่างผมอ่านแป๊บหนึ่งไหนดูซิผมว่าเราน่าจะลืมอะไรสักอย่างผมว่าคนทำแมปเขาก็น่าจะบอกลืมบอกอะไรสักอย่างด้วยเหมือนกันแหละฮะคือจำได้ใช่ไหมฮะภาคแรกเนี่ยฮะ มันจะมีให้แบบกดสวิตช์อะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมฮะอันนี้มันน่าจะมีให้กดสวิตช์ด้วยแหละมั้งใช่ไหมนั่นไหนไอ้ก้อนไอ้ไอ้ก้อนแดงๆเนี่ยใช่เลยใช่เลยใช่เลยเนี่ยนะมันต้องมีให้กดสวิตช์อะไรอย่างนี้ด้วยคนทำแมปครับไปแก้ด้วยนะฮะเออแบบเออลืมแบบเนี่ยต้องกดสวิตช์ด้วยนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยโอเคฮะแล้วเราก็ แวบมาตรงนี้โอเคครับแล้วก็ โอเคฮะเราก็โอ้ไม่นะเนี่ยดูดิน้ำมันเร็วมากเลยอ่ะเห็นป่ะดูดิว้าว คนทำแบบเขารีบรีบไปไหนครับลูก <laughs> รีบไปไหนเออจึ๊บจึ๊บเอ้ยขอแอบดูแป๊บนึงฮะน้ำมันจะขึ้นมาถึงตรงไหนฮะน้ำมันจะขึ้นมาถึงตรงไหนฮะมันจะมืดมันจะมืดมันจะอ้าวโอเคครับประตูปิดแล้วโอเค <laughs> ก็ดีฮะอันนี้ก็คือต้องหาอะไรมาใส่ตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะซึ่ง คือเหมือนต้องไปด่านหนึ่งก่อนแล้วก็มาที่สองแล้วก็ด่านที่สามแล้วพอตรงนี้ปุ๊บเราก็จะชนะอ๋อ โอ้อู้น้ำขึ้นสูงเหมือนกันนะเนี่ยอารมณ์ประมาณมันแบบเป็นแบบผจญภัยเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรประมาณเนี้ยเออ โอ้ no โอ้ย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 เป็นแบบมันแบบเออน้ำท่วมโลกอะไรประมาณเนี้ยฮะแล้วเราก็ต้องเหมือนแบบหาอะไรมาแบบอุดเอาไว้อะไรเงี้ยนะไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคฮะเราก็มาจะมาตรงนี้แล้วก็มาเอ้ยโอเคฮะสุดยอดโอเคครับกดเพื่อเริ่มปิ้ว เนี่ยดูดิโอ้มันยากอยู่นะเห็นอย่างนี้เนี่ยฮะมันกระโดดแบบสุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนะคือเราต้องแบบใช้เทคนิคการเฮ้ย ดูดิน้ำมาแล้วโอ้โหน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาถึงแล้วนองยอยองยายา ตายแล้วอ่ะอ๋อ คือเห็นแบบแบบนี้นี่ถ้าเล่นผ่านมือถือครับบอกเลยฮะจะค่อนข้างยาก ภาคแรกอะง่ายฮะอันนี้ค่อนข้างขึ้นเร็วอยู่พอใช้ได้เลยแหละเออมันมีไก่วิ่งใช่ไหมอ่ะเราต้องใช้ไก่วิ่งแล้วแหละฮะเผื่อชีวิตจะดีขึ้นโอเคครับลองดู ซึ่งด่านแรกเนี่ยเราก็ชำนาญไปเรียบร้อยแล้วเราจะต้องแบบมากดสวิตช์ตรงนี้ก่อนอ่ากดสวิตช์ปิ๊บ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 โอเคครับแล้วเราก็รีบขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้อ่านั่นแหละฮะใช้ไก่ย่างวิ่งฮะมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นระดับหนึ่งละมั้งโอเคครับใช้เลยละ ไม่ไม่ไม่ oh no no ไม่ไม่ ช่วยด้วยน้ำขึ้นมาแล้ว ไอ้เจ้า เจ้า เจ้าไก่บ้านายทำให้ฉันดูแย่โทษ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 โอเคครับโอเคครับรอด <laughs> โอเคครับไปกันต่อตรงนี้ฮะไก่ย่างวิ่งมันจะทำให้เรากระโดดได้ค่อนข้างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะโอเคครับลองดูฮะชีวิตมันน่าจะดีขึ้นแหละเอ้ สุดยอดเห็นป่ะฮะไก่ชิ้นหนึ่งก็ค่อนข้างโอเคนะนี่ฮะทำให้เรากระโดดได้ง่ายขึ้นนั่นน่าสุดยอด อะไร ขอโทษครับ เอ่อโอเคมาตรงนี้เออจะโอเคได้กุญแจมาแล้วอ่ะแล้วไงอ่ะ อย่าบอกนะเราต้องเอ๊ะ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  teleport back อ่ะ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วฮะคือเมื่อกี้มันก็ warp กลับแล้วใช่ไหมโอเคครับมาตรงนี้ต่ออ้าวขอแอบดูตรงนี้แป๊บนึงขออนุญาตโซนแป๊บนึงฮะอยากรู้ว่าตรงนี้ฮะเขาทำยังไงถ้าเกิดสมมติเราเล่นผ่านไปถ้าเราผ่านตรงนี้ไปแล้วเนี่ยฮะมันจะมีประตูกันอะไรหรือเปล่าหรือมันจะเป็นน้ำทะลักทะลุอ๋อ เขามีความรอบคอบเห็นป่ะฮะเขาเอาประตูกันเรียบร้อยตบมือ มีความรอบคอบแล้วเกิดสมมติผมไปแอบจิ้มอีกอะ ตึ๊บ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 เอ้ยเขากันแล้วเอ้ยถือว่าโอเคนะเนี่ยฮะเขาใช้ trigger ในการทำแบบพวกนี้ฮะคือมันก็เหมือนแบบเป็นการเขียนโปรแกรมนิดนึงเข้าใจไหมฮะถ้าเกิดใครอยากจะเขียนโปรแกรมก็ลองมาทำแบบ Mini World ก็ได้มันจะมีแบบปุ่มเงื่อนไขอยู่แบบเออถ้าเกิดจิ้มตรงนี้แล้วให้ทำอะไรต่ออะไรเงี้ยฮะอันนั้นคือเรื่องของอนาคตผมไม่สอนลองไปหาดูเอาแล้วกันนะฮะมันมีคลิปสอนอยู่ไอคลิปสอนอะคือคนอื่นทำนะไม่ใช่ผมทำไปหาดูใน YouTube เอาฮะโอเคครับกลับมาเรื่อง Minecraft ของกลับกลับมา กลับมาเรื่อง Mini World ของเรากันต่อเนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุยอะโถ่เอ้ยเออนั่นแหละฮะเราขี้ลืมเองนะฮะเราแก่แล้วเราเราก็แบบเนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุยนะฮะโอเคนะโอเคฮะด่านต่อไปนะเนี่ยฮะอันนี้คือ เราต้องขึ้นไปถึงไหนเนี่ยฮะเราต้องขึ้นไปถึงข้างบนตรงนั้นโอเคครับลองดูครับปุ๊บโอเค เย่เย่นะฮะคือถ้าเกิดเราตกที่ไม่ <laughs> ผมพูดเล่นๆอย่าตกจริงดิถ้าเราตกทีเดียวเนี่ยเราก็จะตายแมวกันเลยนะเนี่ยฮะ ขอโทษครับ ถ้าถ้าผมเสียงดังไปอย่าเพิ่งรำคาญคือมันลุ้นอะมันเล่นเองดิเออเดี๋ยวก็รู้เองอะ โอ้โน ไปไหนต่ออะ ตรงนู้นเหรอมันมันไม่ถึงนะมันไม่มันไม่ถึง <laughs> เริ่มใหม่เลยอ่ะดูดิดูดิ เอาไอ้นี่แน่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 แค่นี้ก็ไม่ผ่านนะ อ่ะเริ่มใหม่ใช่ไหมเริ่มใหม่มันจะคล้ายๆกับแมปผจญภัย Minecraft ไอ้ copper นั้นเลยนะก็คือมันพอเราตายทีเริ่มเล่นใหม่นะอันนี้ก็แบบโอ้ยไต่เร็วเออบอกคนทำแบบนิดนึงนะฮะไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ฮะเออเอาให้ช้ากว่านี้นิดนึงนะฮะสงสารคนที่เขาเล่นผ่านมือถือกันบ้างนะฮะคือคือผมไม่มีปัญหาผมผมโอเคเพราะอะไรฮะมันตื่นเต้นดีแต่คนที่เล่นผ่านมือถือนี่เขาจะเคลี้ยงมือถือทิ้งเอานะฮะเป็น <laughs> มันไม่ดีเข้าใจไหมฮะเดี๋ยวมือถือเขาพังรับผิดชอบเขาด้วยนะ <laughs> โอเคครับก็โอ้ผมผมลืมกินไก่โอเคฮะเรากินไก่เดี๋ยวเดี๋ยว คือพอไม่ โทษครับเดี๋ยวเราเอากันใหม่อีกรอบหนึ่งครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดินิวฮะ แนะนำนะฮะให้กินไก่ให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะกดปุ่มเริ่มโอเคป่ะคือกินไก่ปุ๊บแล้วเราก็จะได้แบบวิ่งได้เลยอย่างนี้ไงใช่ไหมถ้าเกิดสมมุติแบบเนี่ยเรามากินไก่ตรงเนี้ยฮะมันจะไม่ทันการเอานะฮะโอเคครับกินไก่เอ๊ะเอ๊ะโอเคเอ๊ะ แล้วเกิดสมมติเราโดนน้ำเนี่ยฮะก็เอากล่องพยาบาลเนี่ยฮะคลิกขวานิดนึงอะไรเงี้ย เราจะได้แบบเพิ่มเลือดกลับคืนมา ยุบโอเค โอเคโอเค <laughs> มันช่างลุ้นดีเหลือเกินโอเคครับแล้วเราก็มาตรงนี้โอ้ย ผมรำคาญผมรำคาญ <laughs> รำคาญไอ้เจ้า <laughs> จะใส่มาทำไมเนี่ยจะใส่มาทำไมเนี่ยเออวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็แบบรำคาญเหลือเกิน <laughs> โอเคอะแล้วก็มาตรงนี้เนี่ยพอมันมีไก่นะฮะมันทำให้เราวิ่งง่ายขึ้นเยอะเลยนะแต่ก็ต้องระวังแบบวิ่งเลยนิดนึงจืดๆเนี่ยเราจะชอบแบบวิ่งเลยแบบเนี้ยฮะก็จะเป็นอะไรที่ต้องระวังกันนิดนึงกดเอากุญแจแล้วเราก็วาร์ปกลับกันได้เลยโอเค คำถามคือไอ้กุญแจตรงนี้มันมีประโยชน์ยังไงเนี่ยฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะ use to no pen อย่าลืมเป็นบั๊กนะลูก <laughs> use to no pen ก็คือ use to อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย use to no open something ฮะ use to no open something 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 กลายเป็นเพลงซะแล้วอ่าโอเคครับคือเขาอาจจะเขียนผิดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะก็ <laughs> อาจอาจจะรีบอาจจะรีบนะครับเพราะว่ามันเป็น map ที่ว่าแบบเขาเพิ่งปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งตายดิโอเคเนี่ยตรงนี้ทำไงต่ออ่ะเนี่ยเนี่ยทำไงอ่ะเนี่ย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 จะไปถึงได้ไงอ่ะฮะ how how why ยังไง yes no โอเคงั้นผมไปแล้วนะเฮ้ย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 อ๋อโอเค อย่าถามว่าถึงได้ยังไงผมไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคครับ แล้วไงต่อ อ๋อโอเคฮะเราต้องวิ่งกลับไปไม่นะโอเคฮะไอ้เจ้าใบไม้ อ่ะแป๊บหนึ่งนะผมจะอ้ายแป๊บหนึ่งนะอ้าย no ไม่ไอ้เจ้าใบไม้ อ้าย เอ้ยเราเราเฮ้ยเราเราฮิวตัวเองได้เฮ้ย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 รอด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 ก็บ้าแล้วนะ จับงงแงแต่ตอนเนี้ยผมกำลังรำคาญไอ้เจ้านี้มากเลยเนี่ยคือมันแบบคือเวลาใน Mini World เนี่ยโมเดลอะไรมันไม่ดาวน์โหลดเนี่ยฮะมันก็จะเป็น วงวิงวงวิงแบบเนี้ยเห็นแล้วมันก็แบบเฮ้ยหงุดหงิดลูกตาเหมือนกันนะเนี่ยฮะมันคืออะไรอ่ะเออรู้แล้วมันคือร้านขายของอ่าซื้อขายของเขาหน่อยก็ได้ฮะเออไหนดูซิมีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างกุญแจเอาอีกแล้ว <laughs> used to know open something used to know open something แล้วสรุปแล้วมันเอาไว้ open อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจนตอนนี้ไปแล้วเขาเรียกว่าชำนาญการนะฮะผมแนะนำนะฮะพอเริ่มเกมมาปุ๊บให้กินไก่อันนี้เลยฮะมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นเยอะมากนะฮะโอเค โอเคครับ used to know open something ขวาอ่าแล้วก็ตรงโอ้ยไอ้เจ้าหนามไอ้เจ้าหนามเออรำคาญดีเหลือเกินแหมชำนาญเห็นปะฮะใช้เวลาอันน้อยนิดฮะเราก็ผ่านด่านอันนี้กันไปได้แล้ว <laughs> สุดยอดโอเคครับแล้วเราก็ไปกันด้านซ้ายแต่ไอ้เจ้าด่านต้นไม้อันนี้ฮะบอกเลยฮะคือผมยังไม่ชินอ่ะคือยังงงๆกับมันอยู่เหมือนกันนะมันยากอ่ะคือมันไม่มีคำอธิบายอ่าแป๊บเดียวก็ตกอีกแล้วอะไรครับเนี่ยเอ้ยอ่าเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยแหละวิ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตัวเนี้ยมันจะงงๆนิดนึงคือเราจะต้องวิ่งไปที่มุมตรงนู้นฮะจุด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 แล้วก็กดกระโดดนิดนึงนั่นแหละฮะเราก็จะผ่าเกือบตกแมวอีกแล้ว ไอ โอเคฮะแล้วเราก็มาตรงนี้เนี่ยมันจะติดใบไม้ตรงเนี้ยฮะคือเราจะต้องแป๊บหนึ่งนะฮะสติวืบโอเคฮะขึ้นมาแบบนี้กึบโอเคฮะไปแล้ว ไอ้ตายแล้วอ่ะไม่อ่ะ เนี่ยมันจะมีทั้งหมดกี่ด่านกันครับเนี่ยอ๋อแล้วทำไมด่านนี้มันยากจังเลยช่วยเอาใบไม้ออกไปได้ไหมฮะมันเกะกะมากเลย บนๆไปงั้นแหละฮะไม่มีอะไรฮะก็มันกระโดดยากอะเข้าใจป่ะ จากสภาพแบบนี้นะถ้าเกิดสมมติผมไม่ผ่านเนี่ยฮะคนที่เล่นมือถือก็อย่าหวังว่าจะ <laughs> ถ้าผม ผมไม่ผ่านเนี่ยคนที่เล่น Mini World ในมือถือฮะอย่าคาดหวังเลยว่าจะผ่านเออก็ถ้าเกิดสมมติใครอยากลองแบบเล่นแบบไม่แบบ spoil อะไรเงี้ยก็ลองโหลดไปเล่นกันก่อนได้โอเคป่ะก็นั่นแหละฮะต้นคลิปมันมี user ไอ ดี แล้วก็ชื่อ map อยู่ก็ไปโหลดกันมาก่อนเพื่อแบบอยากจะรู้ไงว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นการ spoil ไหม map มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะนานแหละฮะอ้ายอย่า คือถ้าเกิดสมมติเนี่ยเห็นผมกระโดดแบบนี้ใช่ไหมเขาก็จะรู้เทคนิคไงแล้วมันจะกระโดดไม่สนุกฮะลองไปโหลดเล่นกันดูนะฮะสนับสนุนอุดหนุน map คนไทยฮะ map นี้แกเออด่านนี้อีกแล้วเราเมื่อไหร่จะผ่านนายซักกะทีเนี่ยฮัลโหลเวิลด์น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วป่ะโอเคครับกระโดดมาตรงมุมนี้จุ๊บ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 เออโอเค อ่าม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 าแล้วก็อย่างนี้อ่ะจิ้ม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 โอเคครับตรงนี้จิ้มถึงครับไม่ต้องกระโดดไปถึงตรงนู้นแล้วก็นี่โอเค จึ๊บไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วโอเคขึ้นไปข้างหน้าเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคไม่เอ๊ะทำไมอะ ขอโทษที่ทำเสียงแหลมอะคือมัน เนี่ยทำไมอะ อะไรอ๋อมันต้องไปข้างหน้าตรงนู้นปะโถ แมวเหอะ แมวเหอะคือเขาไม่ให้เราเอื้อมอะเขาไม่ oh no no อ่ะ oh no no ขอโทษ ไม่นะเจ้าแมปนี่เราเกลียดคนทำแมป ทำไมเขาจะต้องทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นด้วยก็ไม่รู้เออเออเออผ่านปะ แวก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  เอ้ยอย่างน้อยมันก็มีความคืบหน้านะเราจะได้รู้ว่าแบบเอ้ยมันจะต้องไปด้านนั้นก่อนอะไรอย่างนี้แง่โอเค รอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ฮะเอาอีกรอบหนึ่งฮะเราจะ speedrun ฮะว่าเราจะผ่านกันภายในช่วงเวลาเมื่อไหร่และรอบนี้มาดูกันสิว่าจะผ่านกันหรือเปล่าโอ้โหเปิดมาก็สวยเลย เราจะผ่านกัน เฮ้ย <laughs> ผมว่ารอบนี้ไม่น่าจะผ่านนะอ้ายห้าสี่สามสองหนึ่งไปแล้ว โอเคด่านแรกผ่านกันผ่านด่านแรกก็ผ่านกันไปอย่างง่ายดายนะฮะโอเคไอ้เจ้าหนามมันเนี่ยฮะไม่ต้องไปสนใจมันคือวิ่งวิ่งไปเถอะฮะเดี๋ยวมันก็เลือดเพิ่มเองนั่นแหละโอเคหรือถ้าเกิดอยากจะกินกล่องพยาบาลก็แล้วแต่นะฮะ <laughs> กินกล่องพยาบาลโอ้ no ไม่นะ อะไรครับเนี่ยโอเคฮะฟึบโอเคฟึบโอเคฟึบตั้งสติตั้งผมจะหุบปากวึดนะฮะแล้วเราก็จะกระโดดกันอย่างเย้ย กึบ โอเคฮะกึบ กึบโอเคครับจิ้มทีนึงนะฮะเพื่อเอากุญแจแล้วเราก็ออกจากที่นี่กันนะโอเคอ่ะกินกล่องพยาบาลเป็นอาหารนิดนึงฮะ โอ้โหเกมไม่ได้โบสุดยอดกินกล่องพยาบาลเป็นอาหาร <laughs> อร่อยไหมล่ะฮะเนี่ยเด็กๆไม่ควรทำเป็นแบบอย่างนะเพราะอะไรฮะเนี่ยในกล่องพยาบาลอ่ะเวลาเราเข้าห้องพยาบาลเนี่ยเวลาเราเป็นแผลเนี่ยเราจะโดนอะไรเราจะโดนทาแอลกอฮอล์ใช่ไหมนั่นแหละฮะเป็นของมึนเมาไม่ดีนะฮะ คนละอย่างกันนะฮะขอโทษ อันนั้นมันแอลกอฮอล์ล้างแผลโดเนี่ยไม่ห้ามกันเลยเนี่ยเล่นมุกแต่ละอย่างเนี่ยฮะโอเคครับมาด่านอันหัวเราะเรากันต่อนะด่านนี้ครั้งนี้เราต้องผ่านเพราะว่าเรา รู้มาแล้วว่ามันต้องกระโดดยังไงครั้งแรกๆมันก็จะมึนๆนิดนึงนั่นแหละฮะ แล้วก็โอเคครับวืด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 ตรงนี้อย่าถามว่าไปได้ยังเออ ไอ้ใครทำรูมันมีรูอ่ะ โอ้ทำแมปอีก คนทำแมปนายจะทำรูไว้ทำไมเนี่ย คนทำแมป โอ้ no จุดนี้จุดนี้เราเกลียดนายเราเกลียดนาย <laughs> เราเกลียดนายคนทำ map ทำไมมันต้องกระโดดยากด้วยเงี้ยอ่าอืมโอเคฮะกระโดดไปที่มุมนั้นจุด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 โอเคครับเยี่ยมตรงนี้อย่างที่บอกเอื้อมเอาก็ได้แล้วมีรูจุดเดิมด้วยเราเกลียดรูแป๊บหนึ่งนะเราสามารถฝืนแรงดันน้ำโดยการขึ้นไปตรงนี้ได้ไหม โอเคครับไม่รอดนะฮะ แล้วก็ว่าด้วยนะโต๊ะคอมผมเนี่ยมีลูกอมเยอะมากอันนี้อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่ายลูกอมอันนี้ก็ก็ก็อร่อยดีฮะถ้าช่วงโปรโมชั่นก็ไปซื้อดองไว้ได้ฮะลองลองไปดูก็ได้ฮะคือบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าโดยส่วนตัวผมชอบอย่างที่บอกเขาไม่ได้จ่ายนะฮะ เอ่อมันมันมันก็หอมดีอะฮะ งับนะมันเป็นแบบลูกอม sugar free ลูกองุ่นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละฮะก็ ก็หน้าโต๊ะคอมก็ดีฮะ หงุดหงิด <laughs> หงุดหงิดคนทำแบบเนี่ยจะทำรูไว้ทำไมเนี่ยเอ้ยอย่าโอเคครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาติดนิ้วฮะ เนี่ยมุมนี้อีกแล้วหนึ่งสองสามเฮ้ยชุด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 ได้แหละฮะ และระวังรูพูดไม่ขาดคำไอ้เจ้า คนทำแบบปะ <laughs> ระวังรูนะมันมีรูอยู่ซึ่งผมก็ ไอ้ what the แมวอียา มันไม่ผ่านนักตี เออบ้านผมมีตุ๊กตาหลายตัวฮะมีแฟนคลับซื้อให้นะฮะ <laughs> เวลาแบบงอแงกับแมปก็เอาตุ๊กตาพวกนี้มากอดนั่นแหละฮะก็ไม่รู้จะงอแงใส่ใครก็งอแงใส่ตุ๊กตานั่นแหละโอเคครับก็ นี่นี่เราเล่นมากี่ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ผ่านสักทีเอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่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  โอเคผมอยากจะบอกผมพยายามเล่นมาห้าครั้งผมก็ยังพยายาม เอ่อ ตายเจ้ากิ่งไม้อันเนี้ยไม่เข้าใจเลยเนี่ยเขาจะทำรูไว้ทำไมกระโดดก็ยากจะตายอยู่แล้วเตือนด้วยความหวังดีนะครับเวลาเราสร้าง map ผจญภัยเนี่ยอ๋อเวลาสร้าง map ผจญภัยหรือเวลาเราสร้างเกมเนี่ยฮะอย่าให้มันยากจนเกินไปเพราะเขาจะไม่เล่นเข้าใจไหมอย่างอันนี้เนี่ยฮะคือจุด save ก็ไม่มีแล้วเวลาถ้าเกิดสมมติตายทีอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งพออะไรที่มันยากเกินแล้วเนี่ยต้องมานั่งเริ่มเล่นใหม่แบบเนี้ยฮะมันก็ไม่มีใครน่าจะชอบกันนะนะดังนั้นฮะเพิ่มจุด save ให้ด้วยนะฮะแล้วก็หาวิธีลบน้ำออกจาก map ถ้าเกิดสมมติเราตายแล้วต้องมานั่งเริ่มใหม่อะไรเงี้ยเออหาวิธีลบน้ำด้วยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันลบไงไม่รู้นะฮะหาเอาลืมหมดเลยคุยนั่นแหละหาวิธีแบบ save อะไรให้เขาหน่อยอ่ะงั้นแบบอย่างเงี้ยไม่น่าไหวอะฮะไอ้บล็อกอันเนี้ยฮะถามว่ากระโดดยากไหมมันก็กระโดดค่อนข้างยากนะเพราะอะไรฮะคือบล็อกเนี่ยฮะไอเนี่ยมันจะแปลกๆกว่าชาวบ้านเขาคือมันจะแบบมันมันจะแบบ บวมๆด้านข้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเวลากระโดดแล้วมันก็จะแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มึนๆดิแต่ไอ้จุดที่เคืองใจที่สุดฮะนั่นก็คือไอ้เจ้าด่านอันเนี้ยไอ้ตรงกิ่งไม้ตรงนั้นนะโอ้โหตายตั้งหลายรอบแล้วเนี่ยรูก็มีเนี่ยกระโดดก็ยากเพราะอะไรฮะมันอยู่ไกลเห็นป่ะเนี่ยถ้าเราไม่กินไก่แล้วเรากระโดดไม่ได้เลยแล้วเราต้องแบบ double jump อย่างเดียวยืดยืดเนี่ยต้อง double jump อย่างเดียวแล้วถ้าใคร double jump ไม่เป็นก็จะทำยังไงเนี่ยฮะฮัลโหล world มาดูกันครั้งสุดท้ายเนี่ยมีรูครั้งสุดท้ายมาดูสิฮะว่าเราจะผ่านไหมถ้าไม่ผ่านเราก็จะ happy ending แบบนี้กันแล้วฮะเย้โอเคครับมาดูกันซิว่าจะผ่านไหมเออถ้าเกิดสมมติเราตายแล้วเราจะงอนแล้วนะ งอนแล้วนะ <laughs> งอนแล้วนะอ่ะ เกงกงกงงอนจริงๆอันนี้งอนยิงงอนยิงยิงงอนกิ้งกิ้งกองกอกไม่หยอกเย็นโอเคอ่ะง่ายๆโอเคครับงอนครับโอเคครับก็เป็นแมปที่ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรฮะถ้าเกิดใครอยากจะลองเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้ตามสบายครับแต่สำหรับผมพอแล้ว ตายไปหลายรอบแล้วจริงๆฮะอ่ะ bye bye แมวจมน้ำ เอ้ย เอ้ยเลือดไม่ลดเว้ยเอ้ย เอ้ยมันเราต้องขยับก่อนอะไรเงี้ยเจ๊เจ๊เจ๊ขยับขยับขยับเจ๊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 ตายแมวโอเคครับสวยงามกดออกกดวิจารณ์ให้เต็มดีไหมเนี่ย ปกติผมก็จะให้เต็มตลอดแต่คืออันนี้คือแบบเหมือนแบบมันไม่ ด่านสามยากเกินไปงับ กระโดดยาก ยาก ต้นไม้มีรู ระยะห่าง มากเกินไปถ้าตายแล้วเริ่มใหม่ มัน ไม่มีกำลังใจมั้ง ถ้าตายแล้วเริ่มใหม่ มันจะ เล่นไม่สนุกมันจะเล่นแล้วเครียดก็หวังว่าน่าจะมี Update อะไรเพิ่มเติมแหละนะฮะถามว่า map โอเคไหมก็โอเคนะโอเคคอมเมนต์ฮะอย่างที่บอกอย่าทำอะไรให้มันยากเกินไปฮะถ้ามันยากเกินไปเขาก็จะแบบออกกันนะฮะเขาจะเล่นกันไม่จบ map นั่นแหละฮะเห็นสภาพคลิปสั้นๆแบบนี้นี่ผมตายไปไม่ต่ำกว่าสิบห้าครั้งแล้วนะฮะซึ่งผมว่ามันก็แบบโอ้โหมันยากเกินไปแล้วมันน่าจะมีด่านสามด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะดังนั้นถ้าเกิดสมมติใครอยากจะหัวร้อนก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะแต่ว่าสำหรับผมพอแล้วแมวแล้วยากเกินดังนั้นฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบแบบ Mini World อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วก็ตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย